เพิ่งไปเปลี่ยนการ์ดท่อมาครับเพื่อนๆ โอ้โห ใช้เวลานานมาก สำหรับใครๆที่คิดจะใส่ การ์ดท่อตัวนี้นะ แนะนำนิดนึง ยาก ยากมาก แนะนำว่าอย่าใส่เอง ให้เอาไปที่ร้านใส่ วิธีใส่เดี๋ยวจะบอกให้ครับ เมื่อกี้ไปช่วยช่างใส่มา เพื่อนๆเห็น ตัวนี้ไหม ตัวนี้มันจะเวลาถอดจะต้อง ใช้ พลาสติกหรือว่าปลายตะเกียบ เมื่อกี้ว่าใช้ปลายตะเกียบไม้ไผ่ ดันเข้าไปปึ๊ก พอดันเข้าไป มันจะมีปุ่มดันอยู่เห็นไหม ตรงกลาง เพื่อนๆเอาปลายตะเกียบดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะหลุดออกมาเลย เสร็จแล้วก็ ถอดน็อตตัวนี้ แล้วถ้าใครที่ใส่ พักเท้าไปแล้ว จะต้องถอดพักเท้าออกมาก่อน ถอดพักเท้าหลังมาก่อนนะครับ เพื่อจะเลื่อนฝาข้างตัวนี้ออกมา ฝาข้างตัวนี้ไม่ต้องถอดทั้งชิ้นนะครับ เลื่อนออกมา เลื่อนให้ถอดน็อตตัวนี้ได้เท่านั้นเอง ก็คือพอถอดน็อต พอถอดสลักตัวลิ่มตัวนี้ออกแล้ว น็อตตัวนี้ออกแล้ว ไม่ต้องถอดอะไรละ แค่ดึงลงมา ดึงลงมา ข้างในนี้ มันจะมีลูกยางที่เป็น เขาเรียกอะไรอะมันเหมือนซ็อกเก็ต มันเหมือนซ็อกเก็ตยางที่อัดเข้าไปในรูอะเพื่อให้มันไม่สะเทือนอะมีตรงนี้มีซ็อกเก็ตอันหนึ่งก็คือดึงอันนี้ออกมา แล้วก็ดันลงล่างนิดเดียว ไม่ต้องถอดออกมาทั้งชิ้นนะครับ ไม่ต้องถอดออกมา เอาแค่ดึงออกมาให้น็อตตัวนี้สามารถใส่บล็อกเข้าไปได้ พอใส่บล็อกเข้าไปนี้ได้ปุ๊บก็เอาตรงนี้ใส่เข้าไปเลย อันนี้ใช้เบอร์ 12 เบอร์ 12ถอดออกมา อันนี้เบอร์อะไรอะเบอร์ 13อันนี้เบอร์ 13เบอร์ 12เหมือนกัน จำไม่ได้เบอร์ 2เบอร์ 3ตัวนี้ก็ใช้บล็อกถอดออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปง่ายๆเลย เมื่อตอนแรกหาวิธีถอดกันเกือบแย่เลย กว่าจะถอดได้ อันนี้พอถอดได้ก็รู้แล้ว ก็เลยนำมาทำคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนๆดูกันว่ามันถอดยังไง นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดจะซื้อการ์ดท่อมาใส่นะครับ ถ้าอยากใส่เองก็ตามที่บอกเมื่อกี้เลย ถอด สลักข้างใต้นั้นหนึ่งตัวด้วยการใช้แหลมๆดันเข้าไปตรงกลาง พอดันเข้าไปตรงกลาง ปลายข้างในก็จะบานออก พอปลายข้างในบานออก มันก็ดึงหลุดออกมาง่ายๆ แล้วก็ น็อตตัวนี้หนึ่งตัวถอดออกมา แค่นี้เอง แล้วก็ดึงฝาออกมาเบาๆ ไม่ต้องถอดออกมาทั้งแผ่นนะ ดึงออกมาเบาๆ แล้วก็ ให้น็อตตัวนี้โผล่เพื่อสามารถถอดได้ แค่นั้นพอ ให้บล็อกเข้าได้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น พอใส่เสร็จก็แค่ดันฝาตัวนี้กลับเข้าไป ให้ดังพลึก มันก็จะดันเข้าไปแบบเหมือนกับเป็นซ็อกเก็ตที่แบบเหนียวๆ มีลูกยางหุ้มอยู่ครับ ดันเข้าไปแล้ว มันก็ติดแน่นเลย โอเคครับ คิดว่าคงไม่มี ของแต่งอะไรจะใส่แล้วเพราะว่า แต่งสวยๆแต่งกินกาแฟ ไม่ได้ อะไรมาก หลังจากวันนั้นที่รีวิวไปก็มีเพิ่มมาก็มีปลอกแฮนด์ของ Honda Super Cub ตัวนี้สีน้ำตาลแล้วมีการ์ดแฮนด์เพิ่มมาตวงแล้วก็มีมือเบรก ตัวนี้เพิ่มมาตวงสีแดงสวยๆแล้วก็มี คุณเขาเรียกอะไรเคสกุญแจรถสีแดง เพิ่มมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็สวยครับ แล้วก็มีกระเป๋าหน้า ใช้ยึดกับตรงนี้ยึดกับตรงนี้แล้วก็ข้างล่างอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เอาไว้ใส่แว่นครับเอาไว้ใส่แว่น กันลม เวลาขับรถเล่นกับแฟนกลางคืน โอเค มันก็หมดแล้วนะครับจาก ของเดิมที่ใส่ไปตอนนั้นก็คงไม่มีอะไรเพิ่มแล้วครับหมดแล้ว เพราะว่า ของแต่งของ CT125 ก็มีเท่านี้แหละ นอกจาก ถัง ข้างหลังผมไม่ใส่ เพราะถ้าใส่มันจะเราไม่ได้ใช้ผมว่าผมไม่ได้ใช้ ผมแค่ขับไปกินกาแฟสวยๆไม่ได้ขับเร็วมากขับเร็วสุดก็แค่60ในเกาะพะงันบ้านผมขับได้แค่60เร็วสุดได้แค่นั้นนะครับ โอเคนะครับ ใครมีอะไรสอบถามเรื่องการถอดการใส่อะไรก็ถามได้นะอ้อมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวกันลายตัวนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะซื้อใส่ผมแนะนำให้เพื่อนๆคิดให้ดีนิดนึงถ้าใครที่จะซื้อมาจอดเก็บ เพราะว่า แบตเตอรี่ของรถคันนี้มันอยู่ในนี้มันจะต้องถอดฝาตัวนี้ออกมา ซึ่งผมไม่ค่อยได้ขับผมจะต้องถอดบางทีอาทิตย์หนึ่งขับสักครั้งหนึ่งผมก็จะถอด ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกออก ตัวนี้ก็จะต้องถอดบ่อยๆตัวกันลายเนี่ยต้องถอดบ่อยเพราะนั้น ก็แนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าจะใส่ ก็ เลือกซื้อตัวที่กันลายที่มันใส่ง่ายๆหน่อยอย่าซื้อตัวที่มันใส่ยากแบบนี้ มันถอดยากด้วยตัวนี้ ถอดเข้าถอดออกผมถอดอาทิตย์ละครั้งอะ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ขับครับก็จอดทิ้งไว้ใน โรงรถนี่แหละ เดี๋ยวอีก3 เดือนคิดว่าน่าจะซื้อมังกี้มาจอดไว้สักคันนึง ก็ไม่ได้มีเงินหรอกครับก็ผ่อนเหมือนกันแหละก็ซื้อมาเพราะชอบนี่แหละ ตอนนี้วิ่งไปกี่กิโลแล้ว ตอนนี้วิ่งไป55 กิโลแล้วใช้ไป55 กิโลแล้ว ก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ขับไปไหนแล้วครับขับไปนั่งเมาส์กับเพื่อนไปกินกาแฟ ไปกินก๋วยเตี๋ยว แค่นั้น โอเคเพื่อนๆถ้า อยากดูว่าผมแต่งอะไรบ้างก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไว้ก่อนหน้านี้อันนี้ก็มีเพิ่มเติมแค่นี้แหละครับที่อยากจะโชว์ขอบคุณครับที่เข้ามาดู